อั่น ไปไปไลฟ์สดอยู่ อั่น หน่อยหนึ่งเพราะว่า อั่น แบตเตอรี่มันเสื่อมมันเก็บแบตบ่ค่อยอยู่ สิบสามล้านดวงใจขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้อง ไปอยู่กรมประชาสัมพันธ์หลังกระทรวงการคลังนั่นน่ะ ป้าเดือนไปไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่แล้วก็ถ่ายคลิปน้อยคลิปยาวมาให้แหน่อยู่ อั่น แบตเตอรี่แต่ละอั่นเครื่องก็เก็บบ่ได้ดีบ่ได้ดี <laughs> ช่วง <laughs> ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ อั่น นั่น <laughs> ช่วงนี้กำลังช่วงหาเก็บเงินสิเอาไป อั่น ซื้อ อั่น นั่นใหม่อยู่ ซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่พี่น้องเอ้ยแบตเตอรี่มันเสื่อม ไปเปลี่ยนแบตเที่ยหนึ่งแล้วแหมแต่มาเปลี่ยนเที่ยสองก็เลยบ่เปลี่ยนดอกก็สิเก็บเงินไว้สิไปหาซื้ออันใหม่ก่อนขอบคุณหลายหลายเด้อก็ซื้ออันบ่แพงดอกเครื่องนี้ก็ซื้อ อั่น อันหนึ่งสามพันเจ็ดอันหนึ่งสี่พัน สี่พันหน่อยหน่อยขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายหลายโชคดีมีชัยไปขอ อั่น ขมาแม่น้ำคงคาอ้วนแม่น้ำธรรมดาเนาะแม่น้ำคงคาจั่งค่อยเป็นของ อั่น ประเทศนอกก็หลงเว้าไปซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเห็นแต่เขาเอิ้นแม่น้ำคงคาก็คงคานำเขา <laughs> แม่น้ำบ้านเรานี่ล่ะ <laughs> ปีหนึ่งประเพณีของคนไทยเขาก็สิเฮ็ดปีละครั้งเนาะพี่น้องเนาะปีละครั้งไปขอขมาเขาเจ้าเพราะว่าเราได้อาบได้กินได้ซุอันซุแนวเนาะเฮ็ดอิหยังเบิดซุอันซุแนวก็เลยตามประเพณีของ อั่น ประเทศไทยเราเฮ็ดมาแต่โบร่ำโบราณเป็นงานลอยกระทงประจำปีสิ้นสุดมื้อวานนี้ล่ะสิ้นสุดมื้อวานนี้ป้าเดือนก็ได้ไปถ่ายมาให้เบิ่งแล้วล่ะพี่น้องเฮ็ดตามสัญญาก็ไปถ่ายมาให้พี่น้องเราเบิ่งแล้วล่ะบ่ครึกครื้นคือคือแต่ก่อนดอกปีนั้นเราค่อยครึกครื้นพี่น้องเอ้ยปีนั้นป้าเดือนไปครึกครื้นกว่านี้มื้อวานนี้คนอยากน้อยกะหล่อมกะแหลมแต่ว่าแม่ค้าหลายหลายหวัดดีค่ะสิบล้านดวงใจโอ้ยสิบล้านดวงใจแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้อันคุณหมอเขาถามว่าเป็นไงไปงานคนเยอะไหมว่าซั่นบ่บ่เยอะปานใดดอกว่าซั่นตอนป้าเดือนมาบ่เยอะปานใดดอกหลังจากป้าเดือนมานี่ล่ะป้าเดือนบ่รู้จักว่าสิเยอะบ่เยอะตอนป้าเดือนมาอั่นป้าเดือนก็ถ่ายเฮ็ดคลิปวิดีโอมาให้นำอยู่มาให้เบิ่งอยู่เพราะว่าตอนป้าเดือนมาคนบ่ทันหลายจักเม็ดคนก็บ่ค่อยไปปานใดขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเทิงเขาย้านฝนนำล่ะพี่น้องเพราะก่อนหน้านั้นฝนตกแรงโพดเทิงเขาเจ้าย้านฝนนำเพราะว่า อั่น อั่นฝนตกลอยกระทงแหมก่อนหน้านั้นก็ฝนก็ตกว่าซั้นก่อนสิอันนั้นตกฝนตกแล้วป้าเดือนจั่งค่อยได้ไปก็เลยบ่อันนั้นหวัดดีค่ะหกล้านหัวใจขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหัวใจกอดๆเด้อคุณดาวคุณดาวประดับฟ้าขอบคุณหลายๆเด้อ คุณลาลาอั่นฝากอันอันนั้นมาให้ป้าเดือนป้าเดือนก็ได้รับแล้วเด้อคุณลาลาฝากอันแยมมาให้ป้าเดือนเอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วกับขนมปัง กับขนมปังพี่น้องแยมป้าเดือนเอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วป้าเดือนเลยบ่ได้เอาออกมามื้อวานนี้ป้าเดือนนั่นเฮ็ดอั่นไลฟ์สดให้เบิ่งแล้วพอป้าเดือนได้รับแล้วป้าเดือนก็เลยไลฟ์สดให้ก็ขอบคุณคุณลาลาหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจเด้อคุณดาวกันมาเมืองไทยแวะมาเล่นนำป้าเดือนก็ได้เด้อป้าเดือนอยู่อั่นลพบุรีนี่ล่ะป้าเดือนบ่ไกลจากกรุงเทพปานใดดอกคันไปนั่นไปเที่ยวไปหาบ้านป้าเดือนก็ได้ต่อไปป้าเดือนก็ไปอยู่ลพบุรีเป็นถาวรนั่นล่ะป้าเดือนบ่ไปไสดอกไปลพบุรีกับอุดรเพราะว่าป้าเดือนซื้อบ้านไว้สองหม้องเนาะลพบุรีกับอุดรไปอุดรก็ไปแวะหาป้าเดือนก็ได้ไปเล่นภูฝอยลมไปเบิ่งอั่นเขาเอิ้นอิหยังล่ะอั่นทางอุดรบ้านเชียงบ้านหยังไปจั่งซี้เนาะป้าเดือนมีหมู่อยู่อยู่บ้านเชียงแต่ว่าหมู่ป้าเดือนตายแล้วขอบคุณหลายๆเด้อหกล้านดวงใจสมัยแต่กี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิขายที่ให้ป้าเดือนเพิ่นอยู่อั่นบ้านเชียงเพิ่นอยู่บ้านเชียงเพิ่นว่าสิขายที่ป้าเดือนจักหกไร่ว่าซั้นโอ้จักอั่นอันไร่หนึ่งหกหมื่นลืมเว้าผิดไร่หนึ่งหกหมื่นหวัดดีค่ะสิบเอ็ดล้านดวงใจป้าเดือนเลยว่าโอ๊ยเดี๋ยวฟ้าวได้เก็บเงินซะก่อนเด้อว่าซั้นว่าบัดพออั่นนั่นแล้วป้าเดือนไปแต่พอป้าเดือนโทรจั่งใดก็บ่ติดโทรจั่งใดก็บ่ติดพอป้าเดือนไปจั่งค่อยรู้จักว่าอั่นหมู่ป้าเดือนตายไปสองปีเป็นโรคมะเร็งเต้านมตายพะนะขอบคุณหลายๆเด้อสิบเอ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง